สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่คือรายการแปล story card ของ Touhou LostWord part ที่ ยี่สิบสอง ครับ ก็ story card ในวันนี้เนี่ยเป็น story card ที่เข้ามาในอีเวนต์ rerun ฮินะ Cheering Saga นะครับแหมก็แปลทันใบหนึ่งก่อนที่อีเวนต์มันจะออกพอดีเลยนะ ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า story card ในวันนี้เนี่ยจะเป็นใบไหนนะครับ และมันจะบอกอะไรกับเราบ้าง story card ในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Would you like one? จะเอาสักอันไหมคะ ถ้าให้ผมเล่นมุกเนี่ย ผมจะเล่นว่าจะเอาสักหน่อยปะล่ะ ก็เป็น story card ระดับสี่ดาวที่จะบวกเรื่องป้องกันหยางแล้วก็ป้องกันหยินนะครับ ส่วน passive เนี่ยบอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน เป้าหมายเนี่ยจะโดนลดโจมตีหยางสองขั้นเป็นเวลาสอง turn แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับบอกว่า spell card ที่เป็นกระสุน body เนี่ยจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn มาเริ่มกันที่ข้อมูลที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ Hata no Kokoro มีความกระตือรือร้น จนถึงตอนนี้การขายข้าวกล่องด้วยท่าทีกระวนกระวายนั้น ได้ทำให้จิตใจของทุกคนที่ได้รับประทานกระปรี้กระเปร่าขึ้น มันถูกเรียกว่าข้าวกล่องจากใจจริง ณ การแข่งขันของผู้ส่งสารแห่งฤดูใบไม้ผลิ และทำไมถึงไม่มีใครเลยระหว่างที่กำลังเชียร์ผู้เข้าแข่งขันกันนะ เอาจริงๆผมไม่ค่อยแน่ใจไอ้ประโยคสุดท้ายนะครับว่าผมแปลถูกหรือเปล่า ไม่สิ ไม่แน่ใจสักประโยคต่างหากล่ะ ข้อมูลที่สองนะครับ Kagiyama Hina ผู้นำเชียร์ที่ทำหน้าที่ขับไล่ เธอได้แจกจ่ายเครื่องดื่มแก่เหล่าผู้ชม เช่นนั้นแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะมีพลังงานในการเชียร์ผู้เข้าแข่งขัน อีกทั้งมันยังช่วยทำให้เหล่าผู้คนที่ถูกห้อมล้อมด้วยโชคร้าย ได้รับความฮึกเหิมกลับคืนมาอีกด้วย เครื่องดื่มนี้ถูกเรียกว่า เครื่องดื่มชูกำลังทรงคุณภาพที่ได้รับการรับรองจากกัปปะ แตงกวาชิริโกะ มันถูกแนะนำโดยเหล่ากัปปะ ไม่แน่ใจว่าไอชิริโกะเนี่ยมันมาจากชิริโกะดามะลูกแก้วที่เชื่อกันว่าอยู่ในทวารหนักของมนุษย์หรือเปล่า เพราะตามความเชื่อเนี่ยกัปปะมักจะดึงเอาไอชิริโกะดามะออกมาจากทวารหนักของมนุษย์ ซึ่งมันจะทำให้มนุษย์ตายครับ ส่วนแตงกวาเนี่ยรู้สึกว่าพวกกัปปะจะชอบกินกันนะนะ ซึ่งไอ้ข้อมูลตัวนี้เนี่ยก็มีอยู่ในข้อมูลของนิโทริในหนังสือสักเล่มหนึ่งอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับ แล้วก็ในบล็อกท่าน Sabre ก็มีแปลไว้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยละกันนะครับ หรือถ้าใครรู้ว่าไอ้แตงกวาชิริโกะเนี่ยมันมีที่มาจริงๆว่ายังไงเนี่ยก็สามารถมาบอกกันได้นะ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะสงสัยอยู่เหมือนกัน พยายามเอาไป search หาดูแล้วก็ไม่เจอที่ใกล้เคียงเท่าไหร่ เจอแต่เป็นเหมือนแบบแตงกวาธรรมดาธรรมดามากกว่า ข้อมูลที่สามครับ ผู้นำเชียร์คือคนที่มีส่วนร่วมโดยตรงกับการเชียร์ของเหล่าผู้ชมการแข่งขันกีฬา การเชียร์ยังในถึงพละกำลังและกำลังใจ ผู้นำเชียร์จะทำหน้าที่ในกลุ่มคน หรือทีมที่มีคนหลายคน ไม่ใช่แค่ตัวพวกเขาเอง มาที่ข้อมูลที่สี่ครับ ฤดูหนาวเย็นได้หมดลง ความอบอุ่นได้กลับคืนสู่เกนโซเคียว เพียงแค่ลิลลี่ไวท์ได้ประกาศถึงการมาเยือนของฤดูใบไม้ผลิตามที่คาดการเอาไว้ เธอก็ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านไปเลย หรือว่านี่จะเป็นการบ่งบอกถึงเหตุวิปลาสที่กำลังจะเกิดขึ้น เอาแล้ว ข้อมูลที่ห้า ข้อมูลสุดท้ายครับ ลิลลี่ไวท์อดใจไม่ไหวก่อนที่จะได้ประกาศการมาเยือนของฤดูใบไม้ผลิ เธอตื่นเต้นกับฤดูใบไม้ผลิยิ่งกว่าใครอื่น แต่ทว่าเธอกลับหมดเรี่ยวแรงซะอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และไม่ใช่เพียงแค่เธอ ความกระปรี้กระเปร่าทั่วทั้งเกนโซเคียวก็กำลังจะหายไป ผู้ร้ายในครั้งนี้คือพายุแห่งความโชคร้าย ยูคารินได้ลุกขึ้นและปกป้องเสียงเชียร์ของเกนโซเคียว ผู้ส่งสารแห่งฤดูใบไม้ผลิทั้งห้า ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ ก็เลยไม่ชัวร์ว่าผู้ร้ายจริงๆแล้วเนี่ยเป็นใครนะ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่ายูคารินในที่นี้เนี่ยหมายถึงใคร แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นยูคาริอะไรด้วยความที่ในข้อมูลเนี่ยบอกว่าเป็นฤดูหนาวกำลังเข้าฤดูใบไม้ผลิ มันเลยน่าจะทำให้เป็นยูคาริอะไรครับ เพราะว่ายูคาริเนี่ยจะจำศีลช่วงหน้าหนาวไง แล้วจะโผล่มาอีกทีตอนฤดูใบไม้ผลิอะนะ คนที่วาดสตอรี่การ์ดใบนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าฮานะวาคาบะนะครับ นี่สวยสวยผมชอบอะโคโคโร่โคตรน่ารักเลยดูดิ อืม น่ารัก นี่คือหน้าตาแบบเฉยๆของนางนะ ว่าแต่ไอ้หน้ากากนี่มันสื่อถึงอารมณ์แบบไหนกันแน่นะเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นฮินะนะครับ โห ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโฟกัสที่ไอ้นี่นิดหน่อย เออ มันน่าจะเขียนว่าชิริโกะจริงๆนะเนี่ย เห็นไหมไอ้เครื่องดื่มกับป่าเนี่ย เป็นหน้านิโทริเลยอะหรือว่าไอ้สีเขียวด้านล่างที่มันเป็นขีดเหมือนกากบาทกันเนี่ย มันคือแตงกวาหรือเปล่านะ โห แล้วรู้สึกว่าจะมีหลายกระป๋องด้วยนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย แต่ว่านะ โคโคโรจัง พี่ไม่ขอเบนโตะ แต่ว่าขอโคโคโรแทนได้ มันเร็วไปเปล่าเมื่อกี้ เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ เอาใหม่ take take สอง take สอง แต่ว่านะโคโคโรจัง พี่ไม่ขอเบนโตะ แต่ว่าขอเป็นโคโคโรจังแทนได้ไหม รอบนี้น่าจะได้แหละใช่ปะ แหมถ้าไปพูดกับโคโคโร่แบบนั้นจริงๆแล้วก็ จะโดนเอา หน้ากากฟาดหน้าเอาไหมวะเนี่ย แต่ผมคิดว่าไม่หรอกมั้ง เพราะว่าถ้าเกิดหน้ากากพังขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญหาแบบในภาค สิบสามจุดห้า อีกไง ใช่ไหมวะ น่าจะสักภาคหนึ่งแหละ โอเคครับ คลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่ามันแปลผิดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถมา บอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์เลยนะ หรือถ้าเกิดว่ามีอะไรจะเพิ่มเติมเนี่ยก็บอกเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า Story Card ใบต่อไปเนี่ยจะเป็นใบไหน ก็สามารถกดติดตามได้ด้วยการกดปุ่ม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว ส่วนใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม นี่จริงๆตอนแรกอะผมกะว่าจะเอา เป็นลิลลี่ไว้มาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ก็เปลี่ยนใจเอาเป็นโคโคโระมาแทนแล้วกัน ด้วยความลูกรักกันนะ เฮ้ย เสียงฝนมาแล้ววะ